เลยครับพี่น้อง อีหลามาแล้วครับโอ้ยพี่น้องคนต่อแถวเขาครับ นะครับ คนต่อแถว ต่อแถวถ่ายรูปครับพี่น้อง แถวยาวเหยียดเลยครับ
เช็ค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 มาสอง
เอาผ้าผ้าสะดุ้งตึงมันนึง เอาพี่น้อง ตับสะเทือนครับ
แสดง
ปลารักหนูนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาตาตาอันนั้นมาสั่งตาแดงยังมือไปเนี่ย
นะ
สั่งตาแดงก็เทียบไป
ยี่มีหมองไหนแดงอยู่ในกรุงเทพ
ตาแดง
โมโหเรื่อง
ป่ารักหนูนะ
โมเรื่องโมโหเรื่อง งานเขาว่า
อ่า อ่า
โอ้ยโมโหเรื่อง
ยูทูบเบอร์ได้สั่งได้ได้สั่งได้สั่ง ได้สั่งแล้วจะไปปั่นเปิดช่องเลย
เปลี่ยนแค่ลงเลย เออ
เปิดช่องเลย เออ
เอาอย่างอื่นก่อนเฮ็ดแนว บอสเดี๋ยวเอาสิ่งอื่นก่อนเราเฮ็ดแนวไป
ครับพี่น้อง
เบสครับ
โอ้วะ ถามบอลเลยผมเปิดช่องเขาว่าเนี่ย
เปิด
ผมจะเปิดช่องได้เห็นเลย
โอเค คีย์บอร์ดครับ สองครับ
มารักดูนะ ลำเพลิน Official บ่
เครื่องเป่าครับ
หลักแพงวะ
ข้างบนโอเคครับ
อันนี้มาหาซุมือเตี๋ย
ใจโอเคครับการที่โอเคครับ
บ่หมายถึงสิช่องเจ้า
เตี้ยอ๋อ
ใจโอเคครับ
ไม่ต้องพูด
อะไร นี่ครับพี่น้องต่อแถวยาวเลยครับ ต่อแถวถ่ายรูปครับ
ตัวละสองร้อยเท่าไหร่ก็ไปอีก ไปอีก ไปอีกเสียตัวเจ้าบาทก่อน สองร้อยเก้าสิบ
เซนเตอร์โอเค
สองเก้าศูนย์ครับ สองร้อยเก้าสิบ
อ๋อพี่น้องนี่ครับแถวยาวเหยียดเลยครับต่อแถวนะครับ เข้าแถวเนี่ยไม่ใช่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยพี่น้องเข้าแถวต่อคิว ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปกับพี่หลาครับพี่น้อง นี่ครับ
ไม่ไม่ทงหนึ่งมันหลุดแล้วเต๋า ใส่ไหม
สวยงามครับพี่น้อง ที่นี่วัดกกกากนะครับปีหน้าเราก็จะมาอีกนะครับพี่น้อง
แสดง
เดี๋ยวได้ไหมอยู่เว้ย
มาครับวันที่เจ็ดมกราคม เจ็ดหรือแปดนี่แหละ ปีหน้าก็ได้มาอีกนะครับพี่น้อง ผมว่าอาจจะมาจน พูดแล้วครับโบสถ์แล้วครับ อุโบสถนะครับไม้สักที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสวยงามที่สุดในโลก ผมว่าได้เลยครับจิมไม้แกะสลักครับต้นสักทั้งต้นเลยครับ อายุกว่าร้อยปีนะครับต้นสักต้นหนึ่งครับ
ไม่ได้ล้างภูเขา
มีแต่ต้นกวาดของผมเลยครับเสาครับด้านบนครับ
เสียบสาย
ส่วนสองต้นนี้จะเป็นไม้ตะเคียนนะครับนี่ครับไม้ตะเคียนนะครับเสาสองต้นนี้คือ เสาไม้ตะเคียนนะครับ
ภูเขา
ไม้ตะเคียนนะครับนี่คู่ผสม
แบ่งแบ่งเอาเพิ่งเสน่ห์ล้างด่วนแบ่ง อยู่ทั้งเวทีนะจ๊ะ ย่างเฝ้า เอาแขน แขนแขน หนึ่งครับ
อ๋อพี่น้อง แถวยาวเหยียดเลยครับ
สอง สามครับ แจ็คแจ็ค แจ็คข้อสามเลย แจ็คแขน ถอดถอดออกเสียไหม ครับโอเคแสดงร่างเขาแล้วครับ มาท่อนสาม แขกเราเปลี่ยนมือเลยครับ
ตอนนี้กำลังเช็คระบบนะครับ เช็ค sound เช็ค
เดี๋ยวเหลือครับ
ความพร้อมนะครับ
สี่ครับ
ทางวัดให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะให้สัญญาณเล่นนะครับ ทำการแสดงตัวนี้เอาให้เรา check sound ก่อนนะครับ ช่วงรอจานนักดนตรี เช็ค เครื่องปอกเครื่องปอกเช็คกองครับ หลากก็ถ่ายคิวครับ ถ่ายรูปหาครับ
เดี๋ยวแสดงครับ โอเคครับ เราทำสาม บอกเขาครับ
ใส่ไก่พูด
โอเคครับ โอเคครับ บล็อกครับ บล็อกครับ เดี๋ยวชุดครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ เริ่มเช็คเต้าแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ